ฟานซิปัน 2 วัน 1 คืน 22 กิโล ขึ้นรถมาแล้ว จะไปขึ้นยอดฟานซิปัง ดูสมาชิก ยังไม่ตื่น แต่แดดวันนี้ดีมากเลยนะ ดูแดดสิ อ๋อนี่ไงลูกค้า นี่เริ่มเดินนี่ จะมาดูกันว่าถึงกี่โมงฟานซิปันอยู่โน่น เริ่มแกะไม้ trekking แล้ว
เหม็นบุหรี่ว่ะ
พ่อรีวิวการใช้สิ
โอ้โคตรเบาเลย
เราเริ่มแกะไม้ trekking มาใช้กันแล้ว เพราะว่ามันเริ่มหนักเริ่มชัน
เป็นคาร์บอน นะ
ปรับล็อก
บ้านนี้เอาลงหน่อย เอาลงนิดนึงมันจะได้ ไม่สูงเกิน โอเค
หล่อป๊าดพ่อหนุ่มอย่าลืมถอดหัวออกด้วยนะนี่เห็นไหมถอดหัวด้วย ตัวนี้เป็นไม้ของ Safari Outdoor Carbon Fiber มันก็จะเบากว่าไม้ปกติ ไม่ชอบบันไดเลย บันไดหิน หูรองเท้าดีมากเลยอ่ะ เกาะดีมาก เดินผ่านหน้าผามา สิปัน ทางขึ้นเหมือนเราเดินไปศึกษาธรรมชาติ มันเป็น หินน้ำตกไปเรื่อยๆตลอดทางเลย แล้วก็มีน้ำไหลไปตลอด ใครมีที่กองก็เอามากองก็ได้นะ สวยจัง เดินไปก็มีดอกไม้ให้ดูเต็มไปหมดเลย เดินมา ดูนู่นดิ เห็นหมอกด้วย พอเดินเดินไปนะทุกคนมันก็จะเริ่มร้อนขึ้นเรื่อยๆ แบบ พอมันเริ่มสายอะตอนนี้ก็เพิ่งแบบ8 โมงเองนะ แต่แดดคือแรงมาก เพราะว่าเรากำลังไต่จากระดับ 2,000 ขึ้นไป 3,000 อะไรเงี้ย มันก็เลยร้อนเป็นพิเศษ แล้วก็เป็นป่าแบบต้นไม้น้อยๆเยี่ยมๆเยี่ยมๆ เหนื่อยอยู่นะที่นี่เหนื่อยอยู่ อากาศเย็นตลอดเวลา อากาศถ่ายเทด้วย ชมนกชมไม้ไปเรื่อยๆ cable car มันจะใช้เวลาทั้งหมด 6 ชั่วโมง ถึงจะลงทัน เพราะว่ามันจะมีรอบ cable car รอบสุดท้ายต้องไปให้ทันสำหรับ one day trip นะคะ แต่ถ้าใครที่คิดว่าไหนก็มาแล้วอะ นอนฟานซิปันสักคืนหนึ่งบนยอดเขา เพราะว่าก็เจ๋งนะ เพราะว่าได้ซึมซับบรรยากาศตอนกลางคืนด้วยว่ามันหนาวขนาดไหนทุกคน เราจะเดินจากจุดนี้ไป จุดนี้ก็คือจุดเริ่มเดิน ไปเรื่อยๆ อีก 5 ชั่วโมงเราเจอกันว่าระหว่างทางเป็นยังไงจ้ะ โอ้โห มีทางแบบควายไปกับคนไปเอาไหนไปดี น้ำใสมากเนาะ
น่าใสมาก
เขาน่าจะมาทำเส้นทางไว้อะเพราะว่ามันสวยเกินที่ธรรมชาติจะเป็นไปได้ ทั้งสะพานทั้งหินฝายกั้นน้ำก็เป็นปูนอาจจะบอกว่า ไม่โพเบามากเหมือนเดิม ของ Safari Outdoor จากร้าน The Puffin House แล้วก็เจอใบเมเปิลไป รองเท้าเกาะตะไคร่ดีมากบอกเลย ขอบน้ำไปเรื่อยๆ สวย เหมือนจัดฉากไว้ให้เลยอะ
Really?
Half camp
Not flat. Little bit flat, go air. You know, 10 kilometer more, go at the mountain.
10 กิโล
อีก10 กิโลขึ้นภูเขา
ขึ้นไปทำไมเลย
นี่เหรอ
ไปดูก่อน ถ้านี่ไม่มี
มีพิซซ่าเนี่ยทุกคนด้วยทุกคนเริ่มตาจะไหลเอามันอุ่นไว้ก่อนนะ
ผมจะเอาอีกตัวหนา ไอตัวนั้นเหมาะเลย
เราต้อง
ผมอยากได้ตัวหนาแหละก็เลย
อุ่นไว้ก่อน
เดี๋ยวตัวนี้มาดีกว่าแต่ตัวนี้มันสวยกว่า
เรามีพิซซ่ากินด้วยทุกคน เหนื่อย ไม่ไหวอะ
เขาไม่โอที่ขุนครับผมน่ะพยายามไดเอท
แล้วเหรอ
ที่ทำงานแล้วพวกคุณก็ขุน
แหมน้ำหวานพี่แก๊ปนี่ไม่ได้เอ็ดเลยนะ
Maybe 70.
หลังจากที่เราเดินกันมานะคะ เป็นระยะเวลา 2 ชั่วโมง เราก็จะถึง จุด พัก ที่ 1 นะคะ ก็คือจะเป็นแคมป์เอาไว้ประกอบอาหาร หรือว่าใครจะมานอนก็ได้นะที่นี่ เป็นแคมป์สีเขียว ก็เป็นแคมป์หนึ่งนะคะ จะมีข้าวเที่ยง จะมีการประกอบอาหารเกิดขึ้นที่นี่นะคะ หรือว่าถ้าเดินไม่ไหวก็นอนก็ได้ ที่นี่ก็มีน้ำตก มีน้ำ มีอะไรสะดวกมากเลย มันมีไก่ มีไข่ด้วย มีลูกเจี๊ยบด้วย feel เหมือนมาค่ายลูกเสือเนาะ <laughs>
ได้ ไม้ครับไก่
ไก่ไหมครับไก่ กุ๊ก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 
They have for lunch. You like lunch? You cooking here for lunch. Lunch finish, the top of the mountain.
How long for the mountain?
And now hiking the mountain. I don't know. Walking quickly maybe for the
4 hour.
4 hour. Yeah.
ประมาณ4
Slowly 4 hour and a half.
ไก่ไปแล้วนะเก็ตไก่ไปแล้วนะเก็ตไก่ นักเก็ตนักเก็ต
เฮ้ยเดี๋ยวต้มไก่
เฮ้ย
ใช่ครับกำลังคิดกันอยู่เนี่ย
ต้มไก่ มาประกอบอาหารเงี้ยวเงี้ยว ต้มไก่ ถ้าเดินเดินอยู่แล้วเจอเสาแบบนี้ไม่ต้องตกใจนะมันคือเสา cable car
เดี๋ยวเข้ามา ทางฟ้าไปเนี่ย
แบกไว้เหรอ
แบกไว้แบกไว้
แบกไว้นะ
แบกไว้แล้วเร็วเร็วเร็ว
แบกไว้
เร็ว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 เดี๋ยวมันทับหัว
โอ้แต่ละคนไอเราก็เล่นด้วยนะ
เห็นทางว่าไปทำไม เราจะไปกันทำไม แค่ตัวนี้ก็แย่แล้ว
จะไปอีกเหรอ
ไปอีกเหรอ เห็นทางขึ้นไปนะไต่ขึ้นชันชันชัน
ใกล้ถึงแคมป์แล้ว ใจจะขาด เว้ย แล้วก็เป็นบันได ขึ้น กว่าจะถึงจุด checkpoint โอ้พี่น้องใจสิขาด 2,600ความสูง แต่ความเหนื่อยเกินร้อยไปเลย เอ้ยนั่นไง ไม่มีทางลาบเลย โอ้ หมอกไหลผ่านเลย นะทุกคนเย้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 
Happy.
happy
Yeah.
เย้
เราไม่ตายแล้ว
เย้ เย้เย้
เรารอดแล้ว เรารอดแล้ว
นี่เราถึงป้าย checkpoint แล้วทุกคน
ฟานซีปันไม่เท่าไหร่นี่หว่าโธ่ You survived. เย้
Still alive พอมาถึงก็ นั่งแบบว่ามาทำอะไรที่นี่วะเนี่ย ถึงแล้วคือ มันก็ไม่ได้ว้าวอย่างที่คิดอะนะแต่มันก็อากาศดีอะ อากาศดี ดีแบบไม่เปิดเลยอากาศปิดมาก ตอนนี้ก็เริ่มเอาเสบียงออกมาแล้วนะว่าเรามีอะไรให้กินบ้าง โนสปอนที่เอามาเพราะว่ามันช่วยประทังชีวิตได้จริงๆ first aid เราก็มีนะ เราจะต้องไป แช่ข้าว และสิ่งที่ไม่เคยพลาดเลยในทริปนี้ก็คือ ของกินของเรา ข้างในก็จะเป็น อันนี้ค่ะ เครื่องปรุงข้าว เครื่องปรุงที่จะเป็นข้าวกระเทียม ก็คือแช่ข้าว ใส่น้ำใส่เครื่องปรุง ต้องหุงข้าว ไปนี่คือข้าวของเขา เม็ดอ้วนๆกลมๆ วันนี้เราจะแบบว่ากินข้าวญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นกลมๆแข็ง
<laughs> ว่าเย็น
อ๋อ หนาวเกินอ่ะ
แคมป์เรามีไฟอยู่คนเดียวทำให้เพื่อนๆของเรามานั่งด้วยเต็มเลย มีไก่กับนี่คืออาหารของเราค่ะ
สาธุก่อนจะจ่ายมันเข้าเวียดนาม
ทุกคนเราไปนอนแล้วนะพรุ่งนี้ต้องตื่นตี 3เดี๋ยวเอารูปสวยๆมาให้ดูนะ นี่เรากำลังจะเดินไปดูพระอาทิตย์ขึ้นกัน ให้ฟังเสียงลม คุณมันใจถอดเสื้อแล้ว
ตัวตึงตัวตึง
ตัวตึง
หมายถึงว่าเดินมาเมื่อวานเหนื่อยจากตัว
เก่งมากทุกคน
Yeah.
ถึงแล้วทุกคน เหมือน
เอ๊
คุณมนชัย คุณเยาวรักษ์นะฮะ
โอ้พิชิต
เก่งมากเลยทุกคน รู้ไหมว่าทุกสิ่งที่ ขึ้นฟานซีปันทุกคนต้องการคือห้องน้ำ แล้วเข้ามาโห ขึ้นมาปุ๊บห้องน้ำโคตรดีเลย เอ้ยการเดินทางคือการเรียนรู้ทุกคน เรียนรู้ว่า ฉันมาทำอะไรที่นี่ จากแคมป์สุดท้ายมาถึงยอด 2 กิโล ครึ่ง จำเอาแบบเดียวชั่วโมงนึงก็ถึงแล้ว หนาวมากขนเป็ดขนเป็ด inner inside โอเคลุยต่อ หลังจากเราประกอบร่างเสร็จแล้วเราจะเปิดประตูให้ทุกคนดูว่าข้างนอกเป็นยังไง นี่ ลมโคตรแรง คือ cable car ของที่นี่นะ เหมือน Silent Hill ไหมทุกคน กำลังหมุนขึ้นมา ต้องเดินผ่านอีบันไดโง่ๆไป600ขั้น โอ้โห โคตรยาวไกล เดินต่อ น้ำมูกไหลตลอดเวลา
ตอบถูกไว้
หมอก พัดปุ๊บคือ ตัวจะปลิว เสียงเพราะมากเลย และนั่นคือบันได เราเพิ่งผ่านมาแค่ประมาณแบบ400ขั้นเอง เหลืออีก200กว่า ถ้าใครมาถึงจุดนี้แล้วไม่ไหวเขามีฮอตไลน์ด้วยนะ Medical Hotline
มีตั้งแต่อยู่ข้างล่างแล้ว
Support เบอร์ตามนี้นะ แต่เราไหวเราไปต่ออีก200ขั้นเองเจอจิ๊บจิ๊บ
ป้ายให้ตั้งแต่ข้างล่างเลยอ่ะมึงไม่ไหวผมโทรเลย
แค่นี้ มาถ่ายรูปกับไอ้สามเหลี่ยมแค่นี้
แค่นี้จริงๆ
โอ้ย
เกือบ20 กิโลบ้าไปแล้ว
เหนื่อยมาทับวัน
checkpoint สุดท้าย ถึงแล้ว ตัวเลขน้อยๆของเรา สูงหนาว อันนี้คือยอดน้อยที่ความสูง 3,143 จริงๆ <laughs> Finish yeah <laughs> Finish Just do it
Yeah!
Yes <laughs>
Yeah! Yeah!
Yeah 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 yeah
Yeah!
<laughs>
I made it!
Just finish it.
<laughs> Yeah!
<laughs> Small size. The top small.
Wow!
พอทุกคนมาถึงจุดสูงสุดของที่นี่ใช่ไหมคะ ทุกคนก็จะได้อันนี้ทุกอันนี้ แข็งมาก ความสูงที่ฟานซิปานนะคะ ความสูงอยู่ที่ 3,143 เมตรจากระดับน้ำทะเล ก็คือยอดจริงๆของเขาอ่ะ คืออยู่ตรงนี้ อยู่บนก้อนหินอันนี้ แต่ว่ามันก็จะยอดจำลองอื่นๆ ที่ทุกคนสามารถแวะมาถ่ายรูปได้ ก็จะเป็นพวกนี้ อยู่ตามมุมต่างๆ ก็คือสูงเหมือนกัน จะบอกว่าที่นี่อากาศหนาวมาก แล้วก็มีน้ำค้างตลอดเวลานะคะ แนะนำให้ทุกคนใส่ ขนเป็ด เสื้อกันหนาว inner แล้วก็ใส่เสื้อกันฝนบ้างบางครั้ง เพราะว่าบางทีฝนมันตก น้ำค้างมันแรงมากหนาว เดินขึ้นมา 600 ขั้น ซิบซิบ ครั้งเดียวก็เกินพอฟานซิปัน
ไม่เห็นอะไรเลย
ที่นี่คือฟานซิปัน 1 วัน 5 ฤดู ฝนแปดแดดไม่มีเลย นี่เรามีอาหารเที่ยงเป็นอันนี้ ไม่ใช่ที่เขาเตรียมให้นะ เขาเตรียมมากินเองแต่ว่าเขาแบ่งให้เรากิน
เหรียญตัว
<laughs> จิ้มไปแล้วเหมือนเกลือกับถั่ว มาทั้งทีไม่เห็นอะไรเลย everybody ไม่เห็นอะไรเลย ทุกคน just finish นี่ ฟานซิปัน 2 วัน 1 คืน 22 กิโล เราใช้เวลาไป วันนี้3 ชั่วโมง 40 นาที กับการเดินลง
การเดินทางครั้งนี้ของพลอยสนุกและคุ้มค่ามากๆเลยค่ะทุกคน ตั้งแต่ฮานอยจนถึงซาปา เจอเพื่อนมากมายหลายสัญชาติ ทุกคนต่างมาสร้างรอยยิ้มให้กันและกัน 6 วัน 5 คืนได้ร่วมเดินทางด้วยกันทั้ง 4 คนให้เราได้เรียนรู้ปัญหาและแก้ปัญหาไปด้วยกันและการเป็นทีมที่ดีค่ะ อย่าลืมออกไปตามหาความฝันนะคะ ทุกอย่างไม่ยากแค่เราลงมือทำถ้าไม่มีเพื่อนไปไปเที่ยวกับพลอยไหม